มาท่านผู้ชมเรามาตามตัวไอ้ตัวบ้าหม้อกันต่อท่านผู้ชมนี่ฮะหลังจากที่ว่าผมไลฟ์สดไปวันนั้นท่านผู้ชมเนี่ยมันเอาหอยขึ้นมากินบนกับผมเลยท่านผู้ชมเนี่ยวันนี้ผมก็เลยมาตามมันต่อนี่ท่านผู้ชมผมเลยเดินเดินเดินมาท่านผู้ชมเนี่ยมันมีรอยขุดอยู่ตรงนี้หนึ่งจุดนะฮะแล้วก็ตรงเนี้ยมันมีช่องน้ำนะฮะผมก็เลยเลือกตรงนี้นี่นี่นี่ท่านผู้ชม ตรงเนี้ยมีรอย burn อยู่ตรงนี้ละโอ้โหหนูมัน burn ไปเต็มเลยเป็นรอยเต็มเลยท่านผู้ชมเอาวันนี้จัดกับเหล็กชุดโมสแตนเลสช่างสายล่าเหยื่อหอยท่านผู้ชมเนี่ยวันนี้มันชอบหอยแล้วจัดหอยให้มันเนี่ยน้ำหอมสายล่าเรียกให้เข้าเหยื่อท่านผู้ชมเนี่ยไปชมกันเลย นี่ฮะตอนนี้ประมาณ2 ทุ่มนะฮะ2 ทุ่มน้ำขนาดนี้ท่านผู้ชม5 ทุ่มของผมเนี่ย5 ทุ่มขนาดนี้แล้วท่านผู้ชมยศไปตี 1ท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชมตีโหตี 3ท่านผู้ชมเนี่ยมันมาไหมมันมาไหมตี 3น้ำแห้งเลยท่านผู้ชมอ้าวไอ้บ้าหม้อมันมาท่านผู้ชมเนี่ยน้ำแห้งแบบนี้จะบังคับมันเข้าข้างหน้ายังไงเนี่ยท่านผู้ชมโอ้โหเข้าข้างหลังท่านผู้ชมน้ำแห้งพลาดท่าเลยท่านผู้ชมไอ้บ้าหม้อเข้าข้างหลังท่านผู้ชมเอาเอาลองดูเฮ้ยทำไง ทำไงทำไงท่านผู้ชมเนี่ยมันบอกเฮ้ยนี่กับเหล็กช่างสายล่าดีกว่าวันนั้นโอ้โหโดนโดนโอ้โหแต่รอดมาได้เฮ้ยเกือบตุยแต่รอดมาได้เอาอันเนี้ยแหละเราจะกินฟรี <laughs> ดูมันดูมันท่านผู้ชมเอาเอาเอาเราจะลองดูวายตัวนี้มันจะทำไงท่านผู้ชมนะวันนั้นมันซัดหอยไว้เต็มเลยท่านผู้ชมไอ้ตัวนี้บ้าหม้อแน่นอน <laughs> เฮ้ยตัวนี้เอาเอาลองดูลองดูท่านผู้ชมเออเอาไงเอาไงเอาไงท่านผู้ชมลองดูดิดูสิเอาท่านผู้ชมมันลากแล้วเฮ้ยมันลากท่านผู้ชมงานเข้าแล้วเฮ้ยมันลากไปแล้วท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยมันล่อเฮ้ยมันกัดหอยเอาไปกินฟรีแล้วหนึ่งตัวท่านผู้ชมเฮ้ยบันไลแล้วท่านผู้ชมเอาละ โอ้โห เอา โอ้โหโดนของแสบเอาท่านผู้ชมมันไปมันเอาหอยไปกินฟรีท่านผู้ชมมันจะกลับมากินไหมเนี่ยท่านผู้ชมลุ้นให้มันเข้าข้างหน้าแล้วกลับมาเข้าข้างหน้าเลยเข้าข้างหน้าเลยท่านผู้ชมเอาเฮ้ยโอ้โหมันเข้าข้างหลังอีกท่านผู้ชมเอาละงานโอ้โหตัวเจอของเขี้ยวลากดินเขาแล้วท่านผู้ชมเอาเอาเอาดูดูมันไปกัดเชือกอยู่ข้างหลังท่านผู้ชมโอ้โหมันไปเข้าข้างหน้าวะเนี่ยเฮ้ยเออเฮ้ยท่านผู้ชมเอาแล้วทำไมกลับผมมันไม่ลั่นวะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นท่านผู้ชมเฮ้ยแปลกๆท่านผู้ชมเฮ้ยมันลากกลับไปแล้วท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหท่านผู้ชมอย่างไรตัวนี้ท่านผู้ชมเอาเฮ้ยไม่มันเอากลับไปกินที่รูแล้วท่านผู้ชมเอาไปชมกันเลยผมไปฮะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยไปเราจะดูกันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงไม่ลั่นนะผมไปฮะ
เฮ้ยไอ้หนูบ้าหม้อมันปลาล่อไปไหนแล้วท่านผู้ชมเนี่ยเอาเฮ้ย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 กลับหายกลับหายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยนี่ท่านผู้ชมรอยกลับผมนี่วงนี้น้ำแห้งเฉยเลยเฮ้ยไปไหนวะเนี่ย เอาแล้ว งานเข้าแล้วท่านผู้ชมไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดึงอยู่ไหนดึงอยู่ไหนไปทางไหนจ้าไปทางไหนจ้า อันนี้เป็นผูกกลับไม่ได้ด้วยท่านผู้ชม งานแล้วงานเข้าแล้วงานเข้าแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอ้าว เฮ้ย อ้าว
ไม่ใช่ แล้วอะไรลากมา มาท่านผู้ชมเรามาลองวิเคราะห์ปัญหากันนะท่านผู้ชมเนี่ย เห็นไหมเอ่ยท่านผู้ชมโอ้โหนี่ รอยเปลือกหอย มันเข้าไปขัดตรงนี้พอดีเลยเมื่อวานนี้ผมเสียบเหยื่อหอยเข้าไปนี่นะเสียบ2ตัวแล้วท่านผู้ชมนี่แล้วเปลือกหอยมาติดอยู่นี่ท่านผู้ชมนี่หลุดแล้วท่านผู้ชมโอ้ยมาแตะปุ๊บมันไม่ลั่นไงท่านผู้ชมโอ้ย โอ้ตายเลยไป